สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องการเผาไหม้ของเตาเผาถ่านไร้ควันในช่วงแรกที่ทำไมถึงเกิดควัน ควันเกิดมาจากหลายสาเหตุก็คือการเผาไหม้ของไม้ ไม้ถ้ามีลักษณะเป็นไม้แห้ง การเผาไหม้ก็จะควันน้อย แต่ในเมื่อไม้มีความชื้นหรือว่าโดนน้ำฝน หรือว่าแช่น้ำไว้นานๆ เมื่อเรานำมาจุดไฟ ก็จะเกิดควัน อันนี้คือหลักการเผา แล้วจะเป็นผลอย่างไรสำหรับเตาเผาถ่านไร้ควันของเรา ลักษณะการเกิดควันที่ทำให้เตาเผาถ่านของเรามีปัญหา ก็คือช่วงแรกๆในการเผาไหม้ การเผาไหม้นั้น เมื่อเราเผาไปสักพักก็จะเกิด ควันเกิดขึ้นมาก็คือควันบ้า แต่ปัญหาเกิดควันบ้าเมื่อดับวูบลงนั้นจะเกิดควันขึ้นมาพวยพุ่งแบบนี้ วิธีแก้ไขก็คือเราต้องจุดไฟ ในเตาของเราให้รุนแรงเพิ่มขึ้น อย่าให้ไฟตกหรือว่าอ่อนเด็ดขาด การเกิดควันนี้เราแก้ปัญหาได้หลายวิธี เราพยายาม ใส่ฟืนเข้าไปในช่องของท่อแก๊สหรือว่าท่อแกนกลางของเรา เมื่อเราแก้ไขในส่วนที่ได้บอกมาแล้ว ไฟในท่อแกนกลางก็จะค่อยๆลุกดีขึ้น ควันก็จะหมดหายไป แต่บางครั้งก็อาจจะสับสนว่าเวลาเราเผาไปนานๆ หรือว่าประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็จะเกิดแก๊ส การจะเกิดแก๊สนั้น ต้องเผาไหม้ไปนานๆ ประมาณสองชั่วโมงกว่า ไม้จึงจะคายแก๊ส ลักษณะของไม้คายแก๊สนั้น จะมีเสียงดังกังวานมาก จะไม่เงียบแบบนี้ จะเห็นได้ว่าถ้าเราบังคับไฟได้ลุกดีแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ จะมองคล้ายๆกันกับไม้คายแก๊สทันที การเผาไหม้ในท่อแกนกลางบางครั้งก็จะอ่อนตัวลงเรื่อยๆ เราพยายาม กระตุ้น ไฟในท่อแกนกลางใส่ฟืนลงไป ในจำนวนปริมาณไล่ๆกันตลอดไป สักพักการเผาไหม้ก็จะดีขึ้น จะเห็นได้ว่าไฟเริ่มดีขึ้นแล้ว จะมีลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการเผาไหม้ของช่วงแรกๆของเตาเผาถ่านไร้ควัน บางครั้งเราจะเผายากมากเพราะว่าเราไม่รู้จักขั้นตอนในการแก้ไขหรือว่าวิธีการ ก็คิดไปเพียงว่าเป็นการเผาที่ยุ่งยาก จงคิดเสมอว่าขั้นตอนทุกขั้นตอนในการเผาไหม้ของไม้นั้นเป็นกระบวนการเผาไหม้ที่มีปัญหาเรื่องความชื้นของฟืน สำหรับคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆและเนื้อหาในการเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควัน ท่านผู้ชมท่านใดมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ